สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเปิ้ลที่ V88SK รถยนต์มือ 2 เกรด A สาขาลาดบัวหลวงนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะอย่างที่เปิ้ลสไลด์รูปให้ดูนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะเปิ้ลมีรถตู้สวยๆนะคะ มานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถตู้ในเชิงพาณิชย์อยู่นะคะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะเปิ้ลจัดมารีวิวให้กับพี่ๆแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hiace นะคะเครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะคันนี้เป็นรถปี 2013 นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับใครนะคะที่มองหารถตู้นะคะเอาไว้วิ่งงานรับส่งนักเรียนนะคะหรือว่าวิ่งคนงานนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถสวยมากๆเลยนะคะใครนะคะที่อยากเข้ามาชมนะคะมาชมได้ที่ V88 ค่ะรถกระบะเกรด A สาขาลาดบัวหลวงนะคะเต็นท์ของเรานะคะเปิดทำการทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.นะคะมีรถให้กับพี่ๆเลือกมากมายเลยนะคะที่เต็นท์ของเรานะคะจะมีรถอยู่2แบรนด์นะคะก็คือแบรนด์โตโยต้านะคะแล้วก็อีซูซุนะคะพี่ๆจ๋าใครที่มองหารถ2แบรนด์นี้นะคะชอบสเปคไหนนะคะปีไหนนะคะทักเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยนะคะเปิ้ลจะทำการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ให้กับพี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะทางช่องทาง YouTube นะคะหรือว่าเป็นเพจส่วนตัวของเปิ้ลนะคะหรือว่าหากพี่ๆท่านใดนะคะที่ติดตามเพจของ V88 Car อยู่นะคะในนั้นนะคะก็จะอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ให้กับพี่ๆได้ชมกันนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะอย่างที่เปิ้ลบอกนะคะใครได้ไปนะคะรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะเพราะว่ารถจริงสวยมากๆเลยนะคะในส่วนของคันนี้นะคะเป็นที่ต้องการอย่างมากเลยนะคะรถตู้ไฮเอทหลังคาเตี้ยนะคะไม่ว่าพี่ๆจะจอดตรงไหนนะคะเข้าห้างนะคะเข้าตึกตรงไหนได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตอนนี้นะคะมีคนทักเข้ามาหาเปิ้ลเยอะมากๆเลยนะคะสนใจเป็นรถตู้ไฮเอทหลังคาเตี้ยคันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเปิ้ลพาชมภายในนะคะในส่วนของภายในนะคะคันนี้นะคะเดิมทีนะคะจะไม่มีเบาะนะคะพี่ๆจ๋าภายในตอนนี้จะเป็นโล่งแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าหากพี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะหรือว่าสนใจนะคะจองเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้นะคะเปิ้ลจะทำการติดเบาะใหม่ให้กับพี่ๆเลยนะคะเป็นเบาะ3แถวนะคะใหม่แกะกล่องเลยนะคะเปิ้ลย้ำเลยนะคะเป็นเบาะใหม่แกะกล่องติดให้เลยนะจ๊ะในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะแล้วก็เบาะด้านหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างดีเลยนะคะเราจะติดเบาะใหม่ด้านในเป็นเบาะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆนะคะ ไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่าโลนะคะ เป็น Toyota Hiace นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะ เป็นรถปี 2013 นะจ๊ะ สำหรับราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะพี่ๆจ๋า หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เปิ้ลขอเปิดดาวเริ่มต้นนะคะของเจ้า Hiace คันนี้นะคะ เปิ้ลจะเปิดดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ การเปิดดาวอันนี้นะคะขึ้นอยู่กับเครดิตของพี่ๆด้วยนะจ๊ะ หากพี่ๆท่านใดเครดิตดีหรือติดปัญหาทางด้านใดนะคะ ทักเข้ามาคุยกับเปิ้ลได้ก่อนนะจ๊ะ ปรึกษาปัญหาเคสเป็นเคส by เคสได้เลยนะคะ เราพร้อมสู้ทุกคันดันให้ทุกเคสแน่นอนนะจ๊ะ รถคันนี้นะคะ รถสวยมากๆนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่าโลนะคะพี่ๆจ๋า การใช้งานคงทนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่มีรับประกันหลังการขายนะจ๊ะ หากใครที่อยากเข้ามาชมรถจริงนะคะ มาได้ที่ V88 Car สาขาลาดบัวหลวงนะคะ มาไม่ถูกโทรเข้ามาหาเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลส่ง location ให้รับรองว่าไม่หลงแน่นอนนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปวันนี้นะคะ เปิ้ลฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ทั้งทางช่องทางเพจแล้วก็ YouTube ของเปิ้ลเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดติดตามเกือบ 2,000 คนแล้วนะคะ เปิ้ลขอขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่แนะนำเพื่อนมาซื้อนะคะ เปิ้ลมีค่าเสียเวลาให้กับพี่ๆด้วยนะจ๊ะ โทรเข้ามาหาเปิ้ลก่อนเลยนะคะ จะเข้ามาดูรถวันไหนนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ล list รายชื่อพี่ไว้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ